สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะเรานอนที่ The Venetian นะคะ เดี๋ยวจะพาทัวร์ห้องนะคะว่าหน้าตาเป็นยังไง เปิดมาก็ตกใจเหมือนกัน <laughs> นี่อันนี้นะคะเดินเข้ามาฝั่งขวานะคะ ก็จะเป็นห้องน้ำอันนี้มีจุดเมคอัพนะคะแต่งหน้า มีล้างหน้าคู่สามีภรรยามานะ คนซ้ายคนขวาก็แปรงฟันพร้อมกันได้โอ้ยน่ารัก นี่อ่างน้ำเดี๋ยวว่าจะไปแก้ไขห้องนอนที่บ้านให้มันเป็นแบบนี้ แล้วก็เดินมาส่วนห้องนอนนะคะ ไม่น่ามากับเพื่อนเลยอะ ดูจากห้องแล้วไม่น่ามากับเพื่อนเลย น่าจะมากับครอบครัวนี้ เดินเลยห้องนอนไปเป็นห้องทำงานห้องรับแขก งามงด หมดจด น่าจะนอนสัก10 คืน เสียดายได้นอนคืนเดียวนะคะ